มาพี่น้อง ลวกจิ้มลวกจิ้มพี่น้อง ได้เนื้อมามื้อนี้ ทั้งเครื่องในทั้งเนื้อทั้งติดมันพี่น้อง ทั้งเครื่องใน เนื้อติดมัน ลวกจิ้มพี่น้องลวกจิ้ม เดี๋ยวไปเบิ่งตัวหั่นซอยจุเนาะพี่น้องสด
เย็นแล้วบ่
ๆแน่พี่น้อง
เห็นแล้วก็เอาแก้ว
ผู้ชีจะดวกแล้วบ่
ลวกแล้ว นี่พี่น้องผักกินกับไม่ผักยังแน่ ผักชีลาว <laughs> ผักบักตูมปลาพี่น้อง ผักชีใบเดือยผักสลัดต้นหอม ถั่วพี่น้องลูกโหลดมีไผสิกินเลย เผ็ดปะนะเอาเราเบิ่งจะค่ำ
อืม
เอาเบิ่งสาวๆกินซอยจุอีกแล้วพี่น้องเอ้ย
อีกแป๊บนึง
มาพี่น้องกินนำกัน
เอาเย็นได้นะ
ผู้ใดเข้ามาเบิ่งอย่าลืมกดติดตามกดไลค์กดแชร์ด้วยพี่น้องกินอีกแล้ว ผู้สาว โอ้ย
แป้งเลยต่อย
มาตีละ
ต่อยไปนั่น
อ่ะ มาเด้อพี่น้องเด้อผู้ใดเข้ามาก็ดี พี่น้อง
โอ้ทุกคนเลย
คมลายกับบ่ปานใด เอามึงดิบๆหน่อย โอ้คืองมแท้น้อ ดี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  โอ้ยพี่น้องบ่เห็นหน้าเห็นตาเด้อก็ ขอโทษขออภัยหลายๆช่วงนี้ หน้าบ่รอพอแซมบ่รวยอีก มา กินนำกันพี่น้อง เอาตั้งขึ้นเทิงอ่ะ
เออกินไปแล้วลองเข้ามาหรอก
เนาะ ลวกจิ้มจะลวกจิ้มเนาะ มีติดไขมันนิดหน่อย นี่มีเครื่องใน30 กีบ
ก็หาย
30 กีบตับ ถ้าได้หน้าก็มีพี่น้องอยู่ข้างหลัง เอ้าจังไง สวัสดีพี่น้องสิ นั่นชื่อเขา
สวัสดีพี่น้องให้เขา
เออ
หอมแก้มเมียโซ่เลยสิ โอ้ย
บกล้า
ความเกี่ยวมีโอกาสก็กินเบียร์
กินอยู่หน้าห้องคือเก่าพี่น้องเอ้ย
เรียนบาร์ทั้งสองเลยอ่ะ
คุณผักรู้ มือหนึ่งจับมือหนึ่งกินเด้อพี่น้องเด้อ ให้สาวๆมันกิน ไปบ่ปานใดดอก ซื้อมาให้เพิ่นกิน ลุกตั้งแต่ตี 5พี่น้อง คนมาสิลุกอีกคนนึงว่าสิไปซื้อเนื้ออีกคนนึงว่าสิลุกนึ่งข้าว มันก็ยังเดิกแท้มา ผลสุดท้ายบ่าวลาวสีนูเฮ็ดเอง
เป็นห้องของเนี่ย
ให้เล็กๆน้อยๆพี่น้องเบิ่งพี่น้อง
อืม มันคือห้อง
โอ้บ่ได้กินเรื่องให้เรากินอะไร
เขาเห็นต้นหน่อยดิพี่จังคืออยู่บ้าน กินไหนวะ ช่วงนี้กินดิบบ่ค่อยได้พี่น้องก็ได้ลวกกิน <laughs> บ่ค่อยปานใด
อืม
ข้างนั้นก็สีบใหญ่แล้วใส่เข้าไปซองคำพี่น้อง
โอ้มา
ปลา
อากาศมันเย็นพี่น้องหนาว
อากาศมันเย็น ให้น้ำเกลือข้วยจ้ะ เอานั่น
เพิ่มบ่
เริ่มมาแล้ว ติดมันพี่น้องมันจะติดมันจักหน่อย มันบ่นี่ดอกเนื้ออาจจะเบิดแต่พี่น้องขนาดว่าตื่นไปจะเลิกแล้ว
เอาเนี่ยแบบย่างงูหนูเสือ มันเอาไปแล้ว เขา
แซ่บมาพี่น้องโอ้ย
กินคนเดียววะ
บ่ได้กินเถิง คือจังมาแซ่บพี่น้อง ทางบ่าวโอเดมันกิน นานๆที่พี่น้องได้กินนำกัน เฮ็ดงานนำกันซื่อๆเนี่ยพี่น้อง ยามเข้าหน้างานก็ ต่างคนต่างเฮ็ดงาน เอาหน้าที่รับผิดชอบ นานๆที่ได้กินนำกัน มื้อแลงที่เขากลางคืนพี่น้องมื้อแลง ก็เลยได้กินนำกัน <coughs> ตาเคิงมันรังผึ้ง ลวกจิ้มเหมือน เหนียวพี่น้อง ไปให้พี่น้องมือดิ เบิ่งดอง30กีบมั้งพี่น้อง กึดๆจักบาทนะ โอ้เจียวขุ่นๆพี่น้อง
เจียวเจียว
แรกเนาะ ทำได้เนาะ
เจ๊สบาย
เนี่ย เนี่ย เนี่ย
ตับบ่ครับเอาตัวๆนั่นเลยดิจังหน่อย เออ
โอ้โห
นั่นที่ สองหน่วยเด้อ โอ้หน่วยเดียวว่าซั่นพี่น้อง โอ้ย เจ้าสุดยอดเด้อพี่น้อง
มันไม่อยากอะ
ไม่อยาก สะดวกกับมั้ง
อืม
ข้าวดก
นะ
พี่น้อง
ต้องขอยัด
ยังบอกให้อยากอะ
บ่กิน บ่ได้
ซุ่มนี่ลวกมันต้ม ให้เปื่อยเลยซุ่มนี่ มันต้มๆให้เปื่อย
มีผักหมกมั้ง
พักก็กินแต่ผักชีพี่น้อง พักสลัดมา เห็นแต่มือครับได้ยินเสียงเนาะพี่น้องเนาะ เดี๋ยวจะถ่ายให้ ถ่ายใส่3คนนี่แหละ เอา พี่น้อง น้ำเก๊กฮวยพี่น้อง บ่ได้กินเบียร์เด้พี่น้องน้ำเก๊กฮวย แก้ข้าว กินของบ้านน้ำนั่นนี่ คันเทน่าพี่น้องคันเทน่า กินแต่เช้าเลยพี่น้องมื้อนี้ 7 โมง
เนาะ เย็นอยู่หรอกเว้ย
โอ้ยมื้อนี้นอนม่วนพี่น้องเอ้ย บรรยากาศเย็นแล้ว เบิ่งกินให้พี่น้องเบิ่งก่อน บ่ได้เอาพันตับเด้อเอามันข้างตับ30กีบ รุดมือพี่น้อง
มือยุบบ่บาดยุบมือ
<laughs> ขอโทษขออภัยผู้บ่กินดิบเนาะพี่น้อง ไปเบิ่งพี่อีทโปงด่างเด้อได้ให้กินคัก ก้อยคาโค้งเลย มือก็อาจจะบ่นิ่งเนาะ จับน้ำ หยำน้ำ ตีงกึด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 เนาะ ตามจังหวะหยำ
สาวใส่จะตับ
ตับ ตับ พี่น้อง ตับ เฮ็ดแล้ว เฮ็ดแล้ว นี่ สาวกินตับบ่ พี่ทำอะไรอะ อันนี้มันสิหยาบๆ เหนียวๆ พี่น้อง เอา เอา แล้ว เอา พี่น้อง เดี๋ยวปล่อยเพิ่นกินเนาะ เพิ่นอายๆ เขินๆ กล้อง <laughs> ทางนั้นเป็นจังได๋บ่ หงสีแขน ทางนั้นหงสีแขนลอยอึกเลยว่าซั่นพี่น้อง ยกน้ำเข้าไปเมื่อกี้นี่ เอ้า พี่น้อง คลิปนี้อย่าลืมกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ให้เด้อพี่น้องเด้อ กำลังใจบ่าวลาวสีนูอินดี้เนาะ คลิปนี้ขอกล่าวคำว่าสำบายดีพี่น้อง